คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมนะคะผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ดูคลิปนี้นะ เรามาดูพลังงานที่น่าสนใจของชาวกุมนะคะ ในครึ่งหลังของพฤษภา66 กันดีกว่าว่า มีอะไรน่าสนใจมั่งนะ ชาวลัคนาราศีกุมนะกุมมี่ ใบแรกนะคะ เป็นตัวแทนของชาวกุม6 ดาบ โอ้ถ้ามีคนคุยอาจจะไม่คุยต่อนะเขาไม่คุยต่อกับเรา เราไม่คุยต่อกับเขาก็ได้นะคะ 3ไม้เท้า อาจจะมีความซ้อนไปจับโป๊ะได้ว่าซ้อนนะ Knight of Swords อาจจะมีการไม่ยอมรับโกหก นะคะ ไม่พูดความจริงนะคะ แล้ว คุณกุมดูเหนื่อย ต้องพูดอย่างนี้นะ The Emperor ดูเหนื่อย เช่นคุณกุมบางคนอาจจะคบเด็กอยู่ มีเด็กทำให้ปวดหัวนะคะ บริหารเสน่ห์นะ หรือมือที่3เนี่ยมาจากงาน นี่ไง3เหรียญ คุณกุมมี3เหรียญ มี3ไม้เท้า ใช่แล้วนะคะ คุณเจอความซ้อนแน่นอน แล้วเจอ คนที่ เจ้าชู้บริหารเสน่ห์ด้วย8ไม้เท้า อาจจะมีการบล็อกเทนะคะ หายห่างไปของใครบางคน ยิ่งถ้าเป็นคนที่มาจากรักทางไกลหรือว่าแอปหาคู่นี่ยิ่งแบบเยอะมากเลยใน EP ที่ผ่านมา 5เหรียญอาจจะโดนเทกลางอากาศ หายไปแบบ ไม่บอกลาก็ได้นะคะ 5ถ้วยตายแล้วนะ ถ้าทรงพลังงานอย่างนี้นะคะ ต้องฉลองนะคะ ถ้าเขาไปต้องฉลองนะ ปิดซอยเลี้ยงโต๊ะจีนเลยนะคะ ต้องฉลองอีกใบหนึ่งสเตงนี่ไง ก็คุณกุมก็ไม่ได้ถึงขนาดเสียทรงเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ ก็ดูทรงว่า เข้าใจว่า ต้องปล่อยนะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเองนะ คุณกุมดูรู้อยู่แล้วว่าเขา ไม่สามารถจะเอาชีวิตฝากไว้ด้วยได้ด้วยการกระทำอะไรของเขาหลายๆอย่างนะคะ ขยายพลังงาน7ไม้เท้าบล็อก มีการบล็อกแน่นอน ไม่โดนเขาบล็อกเราก็บล็อก บางทีคนเจ้าชู้บล็อกเราด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่าแย่จังโดนจับได้แล้วนะคะ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยน โยกย้ายเคลื่อนที่ ของพลังงาน2ไม้เท้า ถ้า2ไม้เท้ามาให้ระวังเรื่องของรักทางไกลนะ เพราะว่ารักทางไกลเป็นอย่างนี้เยอะมาก แล้วก็ใน EP ที่ผ่านมา ที่เข้ามาปรึกษาแม่มดมากมายก็มีเรื่องของรักทางไกลเยอะเลย หรือแอปหาคู่เยอะนะคะ ใน EP ที่ผ่านมานะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะ คนโสดก่อนนะ เอาล่ะ แม่บอกพลังงานจากรูปอย่างเดียวถ้ารูปหนึ่งใบแม่รู้เรื่องคุณกุมได้ทุกอย่างทั้งหมด พลังงานมีอยู่จริงแน่นอนนะคะโดยไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูดอะไรเลยอะแล้วเมื่อมันตรงหมดอ่ะแม่ถึงจะโอเคที่พูดมาเป็นไงบ้างเจออะไรมาบ้างก็มาแชร์กันนะคะ แล้วก็ลองไปอ่าน แม่มด ไปฟังคลิปแม่มดเล่านิทานความลับสวรรค์นะ แม่ บอกพลังงานตามนั้นตรงหมดทุกอย่างแม่ทำตามนั้นทั้งหมดมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็ไปดูคอมเมนต์ นะคนที่ดูใน EP ที่ผ่านๆมาที่เข้ามาปรึกษาโนซาร่าก็ คอมเมนต์มากมายนะ รีวิวมากมายนะคะขอบคุณจริงๆเอาล่ะ สุดท้ายคุณกุม พอทะเลาะกันมากมายหรือว่าพอจับโป๊ได้เนี่ยเหมือนไม่ใช่ความผิดครั้งแรกด้วยนะคะ ดูเหนื่อยอะนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่นะคุณกุม ก็ถ้าจะไปต่อก็ต้องยอมรับความจริงว่า เขาไม่ได้มีเราคนเดียวก็น่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะคุณกุมนะ เอาล่ะ สุดท้ายพอกลับมาจะมีความผิดเรื่องเดิมๆในอนาคตนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยนะ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมนะคะที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ใบแรกเลยนะ Death อันมีการจบ ไม่ไปต่อพอแค่นี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนคุยนะคะจบความสัมพันธ์หรือจบอะไรบางอย่างนะ judgment ก่อนหน้านี้และมีการกลับมาของคนที่เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของอะไรที่ซ้อนบริหารเสน่ห์แล้วก็มีการกลับมาขอโอกาส แฮงแมน ดูคุณกุมเหมือนกับ ไม่รู้จะยังไงไม่รู้จะไปยังไงต่อไม่รู้จะทำยังไงกับคนคนนี้ดีนะหรือมองไม่เห็นอนาคตนะคะเพราะนั้น คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะคุณกุมเหนื่อย justice คิดพิจารณาไตร่ตรองทบทวน8เหรียญ ในเรื่องราวที่ผ่านมาเช่นถ้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำผิดครั้งแรกอาจจะเป็นครั้งที่3 4 5ถ้าคุณกุมยังให้โอกาสเขา ก็อาจจะมีครั้งที่6 7 8โอเค3ถ้วย ความซ้อน คนที่ใช่ จะไม่นอกใจเรานะ King of Swords คนหนึ่งเขามีปัญหาการปากเสียงกันการกลับมาก็ยังมีปัญหาปากเสียงกัน King of Swords Knight of Swords นะคะ ก็ยังคงเป็นปากเสียงกันอยู่ดี The Lovers ความเจ้าชู้เนี่ยไม่ใช่เป็นหวัดนะมันรักษาไม่หายมันอยู่ในเกลียว DNA นะคะเพราะนั้นถ้ารักจะมีแฟนมีคู่ชีวิตเป็นคนเจ้าชู้ต้องมีพารานะคะ High Priestess ไม่แน่บางทีคุณกุมอาจจะเป็นคนที่ไปซ้อนเขาก็ได้นะคะเซอร์ไพรส์นะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ก็ให้ระวังมีคนตกอยู่ในเงามืดแน่นอน Justice คุณได้ Justice เหมือนกัน คิดดีๆนะคะว่าจะให้โอกาสหรือไม่ให้ แต่ว่าถ้าเป็น ทรงพลังงานอย่างนี้จะเสียเวลานะคะ10ไม้เท้า มาจากงานนะ มือที่3มาจากงานนะคะ งานนำพามาแล้วก็ หรือการเรียนก็ได้นะ หรือเป็นภาระพันธะผูกพันในอดีตของเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้ ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาด Judgment คุณได้เหมือนกันอีกแล้วนะ เนี่ยพลังงานไม่เคยโกหกแม่มดทำไมแม่ใช้ไพ่น้อย มันไม่ต้องใช้ไพ่เยอะ เพราะว่าเวลาที่เรามาปรึกษาส่วนตัวเนี่ย 2-3 ประโยคแรกก็คือพลังงานของคุณใน5ปี10ปี3ปีที่ผ่านไป แล้ว พลังงานจะขมวดให้เลยนะคะ ไม่เว่นเวอร์พลังงานไม่เว่นเวอร์แน่นอนนะ เอาละถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีกุมที่ กำลังเครียด เพราะใครบางคนที่ทำให้ปวดหัวนะคะ มีการกลับมาจริงนะคะ แล้วก็ ถ้าในกรณีที่งานนำพามามันทำให้เหมือนกับ ยังต้องเจอกันอยู่ แล้วมันก็เลยทำให้ปัญหานี้มันไม่จบไม่จบไม่สิ้นนะคะ การเรียน ทำให้ไม่จบไม่สิ้นนะ เพราะนั้นก็ให้ ระวังนะคะ พลังงานแบบนี้ถ้ากลับมาก็เหมือนเดิมแน่นอน ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะคะ ด้วยพลังงานก็ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะ และจะต้องตกเป็นคนในเงามืดมุมอับชื้นแน่นอนนะคะ ยังไงเราเจอกัน EP หน้านะคุณมี่